ครูความประหลาดใจ โรงเรียนปฏิเสธช่วยเหลือค่ารักษาของนักเรียนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ โรงเรียนในจังหวัดเพชรบูรณ์ถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธการช่วยเหลือค่ารักษาของนักเรียนหนุ่มที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่หาดนางรำจังหวัดชลบุรีในงานปัจฉิมนิเทศโรงเรียนไม่เห็นความสำคัญในการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครอบครัวที่อยู่ในสถานการณ์ทุกข์ร้อนเมื่อครอบครัวของเด็กหนุ่มพบว่าเงินช่วยเหลือจากโรงเรียนไม่เพียงพอสำหรับค่ารักษานายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดและในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีการแก้ไขเพียงพอเลย เป็นที่รู้จักกันดีว่าโรงเรียนมีหน้าที่ในการดูแลนักเรียนไม่เพียงแค่ในสถานการณ์การเรียนการสอนแต่ยังควรรับผิดชอบในการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินและเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนครอบครัวที่อยู่ในสถานการณ์ทุกข์ร้อนอย่างไร้เงื่อนไขอย่างไรก็ตามครอบครัวของเด็กหนุ่มที่เสียชีวิตพบว่าโรงเรียนไม่สามารถช่วยเหลือในเรื่องของค่ารักษาได้เต็มที่ โดยอ้างว่าขาดเงินและไม่มีงบประมาณในการช่วยเหลือเรื่องเงิน คณะบุคคลภายในโรงเรียนกล่าวว่าเงินในซองมีเยอะแล้ว และโรงเรียนไม่มีงบประมาณในส่วนนี้เหตุผลในการปฏิเสธถ้าช่วยเหลือโรงเรียนและบุคลากรยังขึ้นใจกับครอบครัวของเด็กหนุ่มและสู่ระยะไกลของเด็กในอนาคตด้วยความประสงค์ที่อยากเป็นเสาหลักของครอบครัวที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ นายเอกภพเหลืองประเสริฐกล่าวว่ากรณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นความรับผิดชอบของโรงเรียนเพียงอย่างเดียว ยังเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงศึกษาธิการและควรได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้ครอบครัวที่อยู่ในสถานการณ์ทุกข์ร้อนได้รับการสนับสนุนและการช่วยเหลือที่เหมาะสม คณะกรรมการข่าวและสื่ออินเทอร์เน็ตได้ทำการติดต่อคุณแม่ของเด็กหนุ่มเพื่อขอความเห็นและเรื่องราวเพิ่มเติมแต่ยังไม่มีการตอบกลับนอกจากนี้เรายังคงติดตามเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และจะนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อมีการอัปเดตต่อไป